1,000ไหนๆก็เกมสุดท้ายก่อนไปกินข้าว 1,000 เราให้อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
เอาให้ทุกอย่างเลยไหม
เออนี่
เอาที่เหลือหมดอ่ะ
standee ยืน standee เดิน
เอาเงินสดอันนี้มารวมกันให้หมดเลยแล้วเป็นมูลค่า
นี่เดี๋ยวสิเดี๋ยว เงินสดเอ้ยเงินสดยังไม่ได้แจกนี่นะ
1,500รวมกัน 1,000
โอ้ยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตแจกเงินสดอีก5รางวัลได้ไหมฮะนะฮะนิดนึงนะครับเอางี้เอาเงิน 1,500 ด้วยเหรอ อ่ะ 1,000 บาทแล้วก็เอา standee มาครับ standee มาแล้วก็เอาชุดเครื่องเขียนมาครับเผื่อไปให้ลูกหลานนะฮะ มาครับโอเคครับครบเลยครับ
อ่ะแค่นี้ก่อน
อ่ะเท่านี้แหละ standee standee มานะฮะ
1,000กับ standee เหรอ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ได้ standee แล้ว
เอาหนึ่งอันพอแล้วอ่ะ
ได้ 1,000
อันนี้ด้วยเอาใส่แล้วข้อมือด้วยใส่แล้วข้อมือใส่แล้วข้อมือใส่แล้วข้อมือเออใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย
อ่ะ เป็นรางวัลใหญ่
เอาเสื้อมีอะไรอีกมีอะไรอีกไม้แบตไม้แบตไม้แบตเออเอาไว้
เอามา
ตีสามีที่บ้านกับลูกดื้อนะฮะ มีอะไรอีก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 
แถมถุงบอดี้โกฟด้วยอ่ะ
แทนถุงวันนี้ก็นี่ถุงต้อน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 เออใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเออมีอะไรอีก
เออ เอาละครับเป็นรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่แล้ว
เออนี่ถุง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 
มีอีกไหม มีอีกไหม
นี่เอามีอีกมีอะไรอีก
แถมลูกโป่งอีก2ลูกอ่ะ
เอออ่ะ เดี๋ยวนะเออเดี๋ยว
มันเริ่มมีมูลค่าแล้วอ่ะ
มีมูลค่าด้วยนะฮะเอาละแถมลำโพงด้วยเฮ้ย
เอาเพิ่มมูลค่าให้มันละ ไม่ได้
เอาเหรอเอาไม่เหรอ
อันนี้ของที่นี่เขา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุก
อ๋อโอซาจะขึ้นไปเอาลำโพงอ่ะ
ไม่ได้ครับรางวัลใหญ่ของเรา
กติกาก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะฮะ
ขอกี่ท่าน
เอามา3ท่านสวยๆเลยดีกว่านะฮะ
3 ท่าน
ใครมีความมั่นใจว่าวันนี้แต่งตัวเข้าคอนเซปต์สวยเป็น colorful มากๆนะฮะ
คืออันนี้ต้องใช้ความสามารถด้วยนะครับ
ใช่ต้องมีความสามารถด้วย3คนครับเชิญครับ
1
เชิญครับ
คนที่1ครับไปครับ
อ๋อจีนกบอกว่าจีนกมาเองนะฮะใครอีกจ้ามาสิจ้า มาสิ คนสวยเธอไม่ดอกแดง เออ
มาแล้วครับ
มา
เกมนี้ใช้ความสามารถด้วยผมบอกไว้เลยนะครับ
หนึ่งสอง น้ำหนักไม่เกี่ยวมาสิ
รางวัลใหญ่
คิดนานไม่ได้เอาดอกแดงติดเนี่ย คิดนานนะอะไรเข้าสิงจ้ะ ชอบพวงมาลัยไหม
มาด้วย
อยากกินอะไรก่อนหรือเปล่า
เขาเป็นพวกไม่ฝักใฝ่ไฟใด
อ๋อฮะมานะฮะ คุณพี่ถามชื่อนิดหนึ่งนะฮะ พี่กวางนะฮะ พี่แก้วนะฮะ พี่เก๋นะฮะเปลี่ยนชื่อให้หมด
อย่าถามเลยแล้ว
<laughs> อ่ะ
รางวัลใหญ่สุดเราเป็นบอดี้โกฟใช่ไหม
ทั้งหมดเลยทั้งเซ็ตรางวัลเล็กที่ไม่ได้ก็เอาเป็น
ทั้งเซ็ต
หมดเนี้ยกองเนี้ย ให้หมดเลย
อ่ะ
รางวัลชนะเลิศ
ฉะนั้น
ส่วนอีก2คนที่
มีถุงแล้วมีถุงแล้วเดี๋ยวให้เขาไปใส่เอง
ใช่ส่วนอีก2คนนั้นก็เตรียมเป็น นี่ดีกว่านะฮะ เงินสด300 บาทจากพี่ผ่องผิวนะฮะ อ่ะ
สองรางวัล
2รางวัลเตรียมไว้พร้อมกับถุงจากต้อนด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราจะเล่นเกมเราต้องใช้เกมนี้ต้องใช้พลัง
ใช่ฮะ
ปอดพลังปอด ใครที่ลากเสียงยาวที่สุด
เอางั้นเลยเหรอ
เราจะให้ไปนี่เรามีจับเวลาไว้แล้ว
อ๋อ
พูดคำว่า
ว่า
ต้อน Colorful Birthday Party 22 December 2012 ยาวไปไหม
จะพูดฉลองโบสถ์ใหม่หรือไงเนี่ย ยาวขนาดนั้นกลับบ้านดีกว่าไหม ฮะ
Happy Birthday
อ๋อ Happy Birthday เอาตั้งแต่คำว่า
Happy Birthday
day นะ
เริ่มจากคำว่า day
ไม่เอาไม่เอา Happy ปี้ปี้ไม่เอานะฮะ
ไม่เอา
ห้ามกระตุกด้วยนะต้อง
ปี้ ปี้ภาษาเหนือแปลว่าพี่
ใช่
ไม่ช่วยแก้นี่ยุ่งเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Happy Happy Birthday นะ Happy Birthday เอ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 ไม่เอานะห้ามเล่นทิกต้อง
เอื้อนไม่ได้เอื้อนจะทำให้เสียลมเสียลม
เสียงเท่ากัน ใช่นะฮะ
อันนี้มีการฝึกกระบังด้วยฝึกกระบัง
ใช่ฮะถูกต้องนะครับ
บิดซ้ายขวาเนี่ยฝึกกระบังอยู่นะครับ ขอไม่ได้ครับห้ามมีตัวช่วยครับ พร้อมยังครับ
พร้อมไหมฮะ พอดีเขาโทรมาเล่นหุ้น
เล่นหุ้นใช่ไหม
จะบอกว่าเปียร์แชร์เท่าไหร่นะฮะ
โอเค
จะใส่ดอก
เริ่มจากคนที่กำลังภายในเยอะสุดเลยแล้วกัน คนนี้นี่ถือว่าเป็นตัวเต็งของเรา
โอเคไหม นะขออนุญาตปั๊มก่อน
ตัวเต็งของเราดูสิครับจะได้นานขนาดไหน
พร้อมนะฮะ สวยๆเลยนะเขาเชียร์ตัวอยู่นะ โอเคปะ เขาจะได้พาตัวไปอยู่กับซันตาคลอส ถ้าพร้อมแล้ว1 2
Happy birthday.
เริ่มสั่นเริ่มสั่น เริ่มเปลี่ยนคีย์แล้ว
แล้วแกไปแซวเขาเพื่อ
มันบอกแล้วว่าเกมนี้มันต้องใช้สมาธิแล้วก็
มาตอนแรกมาดีมาดี
พลัง <laughs>
ดีไม่ Happy Birthday อะไรเงี้ย
เขาเรียกว่า
อ๋อ
เป็นชอบร้องเพลงไง
ชอบร้องเพลงเหรออ๋อตกลง
ต้องเปลี่ยนคีย์อยู่เรื่อย 7 วินาทีเยอะมากครับ
โอ้
7วินาทีนี้บวกให้อีก2วิแล้วเนี่ย อ่ะคนต่อไปจะได้เร็วๆไงจะได้เร็ว
ไม่สมกับน้ำหนักตัวเลยเธอเอ้ยเอาไปขยับไปทางโน้น
ไม่แน่คนอื่นอาจจะไม่ถึงคนอื่นอาจจะไม่ถึง
สู้นะ พี่นกเขาเป็นคนเรียบร้อย และ
ดูจากโบได้ดูจากโบ
เสียงจะต้องงี้นะคุณพี่ห้ามกึกกักกึกกักนะเอาพร้อมไหมฮะ
คือกัก
พร้อมแล้ว
7วินาทีนะครับ
เดี๋ยวพี่นะ5 4 3 2
Happy birthday.
โอ้โหเสียงสวยเสียงหวานมาเลยค่ะ นี่เริ่มสั่นแล้วเริ่มสั่นแล้ว โอ้โหมีลูกคอมีลูกคอ หมอลำเก่า
เออเซกว่า
หมอลำเก่าแล้ว
มาละเหรอโอ้ย
อ่ะ
นกคนนี้นี่เองนกน้อยอุไรพร หามานานแล้วคนนี้นกน้อยอุไรพรเหรอเนี่ย
เบียดเสียดกันนิดเดียว
เท่าไหร่
ขนาดปวดแล้วเนี่ย
เออ
9วินาที
ออก9 วิโอ้ยตายแล้วอ่ะต่อไป
เอาละตอนนี้นำอยู่ตอนนี้นำอยู่
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อฟ้า
คุณฟ้าฮะ
ขอแค่10วิเท่านั้นขอแค่10วิเท่านั้น
คุณฟ้าเกาะเอวผมไว้แน่นๆ
นะครับ
คุณพี่ข้างหลังเชียร์สุดใจขาดิ้นถ้าไม่ได้ มันลุมตายเลยนะ เขากะจะเอาลูกท่านกลับบ้านพร้อมไหมพี่ฟ้านะฮะ ชื่อจริงๆแล้วเนี่ยเธอแต่งงานแล้ว
ทำไมครับ
เพราะเธอชื่อนางฟ้า อ่ะถ้าพร้อมแล้วพี่ฟ้า5 4 3 2
Happy birthday.
โอ้โหน้ำเสียงหนักแน่นครับ หลุดมาจากเรื่องไอ้ฟักหรือเปล่าครับเนี่ย เริ่มสั่นเริ่มสั่นเริ่มสั่นแล้วโอ้เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคีย์10 วิ 11 วิ 12 วิ 13 วิโอ้โห รู้สึกว่าเป็นเอกฉันท์มาก
นี่
เขามีทั้งสมาธิและก็กำลังภายในที่ ไม่สมกับแล้วที่ไปฝึกกระบังเมื่อกี้มา
ตายละปอดหล่อนยาวถึงต้นขาหรือเปล่า มันยาวขนาดนี้ล่ะ
13 วินาที
อ่ะแจก2คนที่ตกรอบไปก่อน คนชนะคือคุณฟ้า นางฟ้าของเราชนะไปนะฮะมา
ใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ถุงบอดี้กรอบบอดี้กรอบ ถุงเขาสวยชอบ
นะครับ เชิญครับ
ขอบคุณนะครับถ่ายรูปนิดหนึ่งนะฮะ เอาละ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จงานนี้แล้วคุณขอไปตั้งที่บ้านนิดหนึ่งนะฮะ พี่ค่าเช่าด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่นกพี่ฟ้าครับ
มา รางวัลใหญ่ได้ยังไงเนี่ย
นะฮะเรามอบแบบนี้แล้วกันนะ พี่ตอนมอบอย่างนี้แหละนะฮะ มอบไป ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางฟ้าในปีนี้เต็มแต่แรมเต็มแต่แรแรแรมแต่แรมเต็มแต่แรแรแรมแต่แรแรแรมแต่
พอแล้ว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 
โอ้
ยังเหลือตรงนี้ครับเดี๋ยวใส่ถุงให้
เวลาไม่ พี่คุณพี่เวลาคุณพี่เดินขอความกรุณาคุณพี่ถือลูกโป่งอย่างนี้นะฮะตอนที่ผมเต็มจะพี่ถือไปแล้วก็ถือตรงนั้นเต็มแต่แรมเต็มแต่แรแรแรมแต่แรมเต็มแต่แรนางงามต้องเป็นอย่างนี้ ถือลูกโป่งด้วยเอาไปงั้นห้ามลงเวทีเดี๋ยวก็จะ
อันนี้พิการหรือเปล่าเดินอย่างนี้
ใส่ถุงด้วยใส่ถุงด้วยอย่าเพิ่ง
อ่ะใส่ถุงนะครับ
Gift voucher ด้วยคุณพี่ถือถุงแล้วก็คุณพี่เดินต้องเดินข้างๆนะ
นะครับ มา
เอาให้ตอน
ได้เวลา
ให้ตอนให้
ไม่เขาอยากให้พี่ทำซาวเวลามอบมากกว่า ตามแต่ระดับ <laughs> อ่ะ
แต้มแต่โอ้โหส้นก็สูงด้วยเฮ้ย มอบก่อนนะฮะโอเหมาะแล้วกับการประกวดเทพี นะฮะเทพีไอ้ฟักนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย
ขอบคุณครับอ่ะ
โอเคเอามาตรงนี้ก่อนจะได้เป็นไกลๆแพ้
ต้องขอเสียงดนตรีด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ชอบจริงจังนะเนี่ย
เธอชอบ
ไม่ได้อายนะเนี่ยนี่ชอบ
ขอเสียงดนตรีด้วยอ่ะพร้อมไหมเดี๋ยวผมนำก่อนนะคุณพี่อย่าเกาะผมสิ
ครับ
พร้อมนะพร้อมยิ้มด้วย5
เอาเร็ว
4 3 เสียยิ้มแห่ เอานะเต็มแต่แหลมเต็มแต่แหลแหลแหลมแต่แหลม
ตามเร็ว อันนี้คนหรือปูวะเนี่ย
โบกมือโบกมือเอาใหม่เอาใหม่ โบกมือ
ต้องอำลาตำแหน่งต้องอำลาตำแหน่งสวย
อำลาตำแหน่งด้วย เต็มแต่แหลมเต็มเงี้ยเอาใหม่เอาพร้อม5 4 3ไป แต้มแต่แหลมแต้มแต่แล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 มแต่แลแลมแต้มขอเชิญวันนี้นะครับ โอ้
ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ร่วมสนุกกัน
อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราพักเบรกกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมากับกิจกรรมบนเวทีอีกแป๊บหนึ่ง
ข่าวแล้วหิวแล้ว ได้เลยครับ
นะฮะตอนนี้ขอเรียนเชิญสำหรับ คุณพี่
คุณพี่ทุกท่าน
ทุกท่านนะฮะ
และคุณน้องทุกท่าน
ขอความกรุณาให้คุณพี่ที่มีความอาวุโสก่อนนะฮะด้านนอกเลยนะครับแล้วให้ต้นไปเปิดก่อนดีไหมฮะเนาะให้ต้นไปเปิดพี่ต้นไปเลย
ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย
เอาได้เลยเหรอฮะไปงั้นเชิญเลยครับคุณพี่ครับ
ได้เลยครับ ครับ
โต๊ะตรงกลางดูรวมสิริอายุแล้วเนี่ยครบรัตนโกสินทร์พอดีนะฮะ รอเล่นเอาน่าสนุกนะ ก็เล่นเกมกันนิดๆหน่อยๆเอง เชิญเลยครับเชิญเลยครับ